โค้ดเฮงแหวนเสริมความเฮงที่จะช่วยกระตุ้นโชคทางการเงินให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮงตัวเรือนทำจากเงินแท้ชุบทองคำขาว ประดับด้วยเคียวควอตฝังอยู่ด้านใน เพื่อให้คุณได้สัมผัสกับพลังที่ส่งตรงมาให้กับคุณ ทั้งยังมีรหัสเลขพารวยเฉพาะบุคคล มาพร้อมกับถ้วยดิน และคาถาหนุนความเฮงเพื่อเพิ่มพลังความรวยให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮงพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ว สนใจติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอณตอนนี้ สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์ศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุส ศาสตร์ฮวงจุ้ย และศาสตร์แห่งตัวเลข จะมาเปิดเผยเคล็ดลับ รหัสเลข รหัสรวย ให้กับชาว 12 ราศี ในงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2564 ไปรับชมกันได้เลยค่ะ หากคุณท้อกับความไม่แน่นอนของชีวิต น้อยใจในโชคชะตา ไม่กล้าตัดสินใจ วางแผนการใช้ชีวิตไม่ได้ ให้อาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์เป็นผู้ช่วยให้คำแนะนำ และเปิดเผยดวงชะตาชีวิตให้กับคุณ พร้อมเผยเคล็ดลับ การทำบุญเสริมดวงเฉพาะบุคคล สนใจเปิดดวงแบบเจาะลึกทางโทรศัพท์ 081-984-5792 099-001-9978 Line ID @horohealjane.